การนมัสการครับ
สวัสดีครับ
ครับเจริญพรครับ
นะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเราพาท่านผู้ชมกลับมาอีกครั้งนะครับในต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงในเรื่องขององค์พระธาตุกระดานนะครับมีความสำคัญยังไงกับทางด้านของการเดินทัพ
ครับ ครับ
ในสมัยโบราณนะพระอาจารย์นะ
ครับครับ
ในสมัยโบราณเลยเพราะการเดินทัพในสมัยโบราณเนี่ย มีต่อเนื่องกันมาทุกสมัยนะ
ครับ
ตั้งแต่ก่อนกรุงศรี
ครับ
จนกรุงศรี
ครับ
จนตั้งแต่ก่อนกรุงศรีก็สุโขทัยตั้งแต่สุโขทัย
ครับ
ก่อนสุโขทัยมีไหม
ใช่ มีก็คือ มีเป็นพื้นเมืองอ่ะเป็นมอญกับลพบุรีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าที่จะเป็นเส้นทางเดินทัพที่สำคัญนี่คือสมัยอยุธยากับสมัยต้นรัตนโกสินทร์คือสงครามเก้าทัพครั้งสุดท้าย
มีมาตลอดเนอะ การเดินทัพเส้นนั้นเลย
ครับ
โอ้เส้น เมืองกาญ
เมื่อการ
อะไรเมืองกาญชัยนาทสุพรรณ
สุพรรณ
เส้นทางนั้นซึ่งเดินเข้ามาหลายอย่างเลยซึ่งแปลกเส้นทางนั้นพระอาจารย์รู้ไหมในสมัยก่อนนะท่านผู้ชมทางด้านของอาจารย์กงเองเนี่ย30 กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
คือโอ้ยเขาเรียกว่า ทั้งปีนเขานะทั้งลงถ้ำเดินป่าดีเป็นเดือนๆ
ครับชอบเข้าป่า ชอบเข้าป่า ครับ
นะครับ กินอยู่ในป่ากินอยู่ในป่าตลอด
ครับ ครับ
นะฮะและที่สำคัญเนี่ยการกินอยู่ในป่าของอาจารย์กงเนี่ย ได้ค้นพบได้เจออะไร ที่ คนอื่นไม่เห็นนะ
ครับ
อาจารย์เล่าเรื่องให้ฟังในสมัยนั้น
ของแบบนี้นะฮะพี่โอ๊คมันเหลือเชื่อ คือเราพูดเนี่ยหรือคนที่รับฟังอ่ะ ไม่เลยประสบพบเห็นแต่ถามมีจริงไหมครับมีจริงพี่โอ๊คสมมุติเราจะเข้าไปในถ้ำเนี่ย
อืม
ถ้าเขาไม่ให้เราเข้าเนี่ยพี่โอ๊คเขาไม่ให้เราเห็นเราก็ว่าเป็นถ้ำ
อืม
ไม่ใช่ถ้ำใหญ่โตนะพี่โอ๊ค
อืม
ที่ผมเข้ามาถ้ำแต่ละถ้ำบางทีเข้าปากประตูบ้านเนี่ย
อืม
แต่ลงไปข้างในนี่พี่โอ๊คคนอยู่ได้เป็นพันคน
วู้
แล้วอันนี้ของมีจริงครับ ผมกล้าท้าได้เลยครับใครอยากท้าพิสูจน์เนี่ยมาหาผมได้เลย
อืม
เข้าไปในถ้ำเนี่ยคือการเดินทัพ
อืม
หรือว่าการเขาไปอยู่ในนั้นพี่โอ๊คนะฮะ เขาจะอยู่ในถ้ำออกมาเนี่ย ถ้ำไม่ใช่ลงไปนั้นแล้วคน สมัยโบราณมีความมานะพี่โอ๊ค ถ้ำเนี่ยก็จะไปซ้ายไปขวาเนี่ยแล้วจะเหมือนโรงเรียนเหมือนอพาร์ตเมนต์6 ชั้น 7 ชั้นเขาจะมีเป็นแบบนั้นเลยนะฮะ
อ๋อ
ครับวน
ที่อาจารย์โก่งเคยพาผมลงไป
ครับครับ
นะที่นั่น
เขาจะวนนะฮะก็จะวน
เออเออเออ
ชั้นนี้แล้วก็จะมีห้องสำหรับว่านายทหารนายทัพในกองอาจจะอยู่บนยอดห้องเขาประมาณ3
อืม อืม
เมตร
อืม
เวลาข้าศึกมาตีเนี่ยห้องนั้นเขาจะออกข้างบนยอดเขา
อืมอืมอืม
คนทหารหรือสามัญชนเนี่ยไม่สามารถให้ออกช่องนั้น
อืม
คือที่ผมเข้าไปสัมผัสมานะฮะแล้วจะเป็นแบบนั้นถามว่าบางทีผมไปเนี่ยติดกับชาวบ้านในไร่เนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่ามีถ้ำเขานึกว่ารูหมู
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
พอเขาบังตาพี่โอเขาบังตาไม่ให้เห็นนี่เรื่องจริงครับ
ใช่ เพราะอันนี้การันตีได้ท่านผู้ชมวันนั้นที่พระอาจารย์โกงเนี่ย
อืม
พาผมไปนะครับ ผมก็ยืนอยู่ปากทางถ้ำแล้วก็มองดูข้างล่างข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านเนี่ยเขาทำสวน
ครับทำสวนทำไร่กัน
ทำสวนไล่กันอยู่ซึ่งความสูงก็ไม่สูงนะ
ครับ
สามารถมองเห็นกันได้เลยอ่ะ
ครับ
แต่ชาวบ้านไม่รู้ว่าบนนี้มีถ้ำ
เขาบังฮะเขาบังตาของพวกนี้ของจริงครับเขาบังตา
นะ และเป็นถ้ำที่ผมต้องแบบโรยตัวพระอาจารย์เขาพาผมโรยตัวตัวสักขนาดนี้ตามโรยตัวลงไป
ปีนบันไดแล้วลงโรยตัวเหมือนเชือกปีนเขา
อืม ครับ
ต้องเอานักปีนเขามาช่วยผมกลัวมันหล่นไปฮะ
เออ แล้ว แล้วทางเข้าอาจารย์
เล็กนิดเดียว
เนี่ยเป็นแบบเราไม่ได้คานเนี่ยต้องแทรกตัว
ต
ต้องตะแคง้เข้าอ่ะ
องตะแคงเข้าฮะ
เออติดพุงกันทุกคนน่ะ
ครับ
เนี่ย
อันนั้นเราไปเจอฮะไปเจอหัวกะโหลกเจออะไรของคนโบราณแขนขาที่ลงไปเจออันนั้น
อืม อืม อืม
แล้วก็ได้พระทักดานมาครับอันนั้น
ใช่ และที่สำคัญมีอยู่ถ้ำหนึ่งที่อาจารย์พาไป ที่เป็นถ้ำที่เขายังไม่เปิดนะตอนนั้นนะ
ครับครับ
เราไปเจออะไรเจอผึ้ง
ครับ
เราลงไปปุ๊บเนี่ยเหมือนเขามาเตือนเขาไม่ทำอะไรเขาเหมือนเขามาเตือนเขาไม่ให้เข้า
เขาไม่ให้ฮะเขาไม่ให้เข้าไม่ให้เห็นไง
เออ
ผึ้งเนี่ยผึ้งหลวงตัวใหญ่ๆเนี่ย
เออ
พอขึ้นไปปั๊บเขามาตอมเขามาไล่ต่อยเลยคือไม่ให้เราเขาเหมือนเราเขาไม่ให้เราไปยุ่งยากไงฮะ
อืม
ที่ถ้ำนี้มีผึ้งเพราะว่าข้างในถ้ำมันมีเหล็กไหล
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
มีเหล็กไหลน้ำผึ้งเนี่ยเป็นตัวเป็นอาหารเลี้ยง
โอ้
เหล็กไหล
อืม
สังเกตพระธาตุสำคัญสำคัญอย่างพระธาตุพนมอะไรเงี้ย
อืม ครับ
บนปลายยอดเจดีย์จะมีรังผึ้งรวงผึ้งอยู่อะไรเงี้ยนั่นน่ะหรือที่โบสถ์พระสำคัญสำคัญพระประธานสำคัญสำคัญเนี่ยจะมีรังผึ้งเพราะว่ามีเหล็กไหลอยู่ที่ในนั้น
ครับ อ๋อเขาบรรจุเอาไว้เนอะ
ฮะไม่บางทีเสด็จมาเองบางทีเดินทางมาเองเหมือนในถ้ำอ่ะมันเป็นแหล่งกำเนิดของเหล็กไหลแต่ว่าผึ้งมาทำรังเพื่อจะเลี้ยงแล้วก็ไม่ให้ใครมากวนก็คือมันก็เป็น
อ๋อเสด็จเองเลยเหรอ อ๋อ ผม ผมเคยเจออย่างนี้ว่ะอาจารย์โก่งเคยเจออย่างนี้ไหมว่าเข้าในถ้ำปุ๊บเนี่ย มีเขาเรียกมีร่องรอยเส้นสีดำ
ครับ
ลายดำอะ
ครับ
ที่วิ่งตามผนังถ้ำวิ่งตามอะไรเงี้ยอันนี้คือเส้นทางเหล็กไหลไหม
เส้นสายเหล็กไหลสายเป็นสาย
อืม
เป็นสายเป็นขี้มัน
เนี่ยอาจารย์โก่งเคยเจอไหมเหล็กไหล
คือผมไปแต่ละถ้ำผมก็ได้ข่าวว่า มันมีพระธุดงค์มาทิ้ง10 องค์
ครับ
ก็คือเข้าไปในถ้ำ
อืม
น่าจะ ที่พอรู้มาคือไปหาเหล็กไหล
อืม
นะฮะเพราะเหตุนั้นมันเป็นป่าเป็นเขาพระธุดงค์เดินเข้าไปผมมีอยู่ลายนึงฮะว่า
อืม
ประมาณพระธุดงค์ประมาณ10 องค์ไปอยู่นั้นเป็นเดือนเพื่อไปนั่นเหล็กไหลที่ผมรู้มาจากพวกกำนันพวกอะไรนะ
อืม อืม
รู้มาจากนั้นคือ คนเราเนี่ยฮะ เราพูดแบบเนี้ยคนไม่ก็เชื่อพี่โอ๊ค
ครับ
พี่โอ๊คเชื่อไหม ภูเขาในถ้ำเนี่ยสมมติว่าเปรียบเทียบเหมือนตึก10
อืม
ชั้น
ครับ
พี่โอ๊คคิดได้ว่าเรือลำจุนลำใหญ่ๆอ่ะพี่โอ๊ค
อ๋อ
โครงยังมีฮะอยู่ในถ้ำนะฮะพี่โอ๊ค
อยู่ในถ้ำเหรอถ้ำบนเขาเนี่ยนะ
ไปดูเมื่อไหร่บนเขาเลยครับผมสามารถไปดูได้เลยนะครับตรงท่าเท้งกำนันลาตรงนั้นก็มีฮะผมไปเข้าไปเจอมาหมดแล้วเรือนี้ก็สมบูรณ์นะพี่โอ๊คถามว่าเรือทำไมมันอยู่บนยอดเขาตึก10 ชั้นผมยังนึกไม่ออกเลยว่าแล้วไม่ใช่เจอที่เดียวนะพี่โอ๊คผมเจอหลายที่นะ
คืออย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย
อืม
ชายทะเลเนี่ยอยู่ที่อำเภออู่ทอง
อืม
เขาจะเจอเหรียญกระสาบของโรมของโรมันเนี่ย
ครับ
นั่นน่ะเพราะว่า ชายท่าเมืองชายทะเลเนี่ยจะอยู่แถวอู่ทองสุพรรณอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พอบางทีมันอาจจะเป็นท่าน้ำแล้วมันตื้นเขินลงไปเกิดสึนามิสมัยก่อนแต่ว่าไม่รู้จักสึนามินี่
อืม
ก็ น้ำก็ลดหลั่นลงไป เกิดการฝังดินก็ ไม่ทันก็เรือก็คาอยู่
อาจารย์กง ผมนึกถึงเลยเลยว่า
ครับ
นึกถึงไอ้คัมภีร์ไบเบิลอะ โนอาห์ สมัยโนอาห์น้ำท่วมโลกอะ
ครับ
ครับ
นะสมัยโนอาห์นั้นที่โอ้ยนั่นเขาก็มีบันทึกของเขาในตำราของเขาแต่มันสอดคล้องกันไง
ครับ ครับ
มันสอดคล้องกันอยู่ดีว่า เรืออยู่ยอดเขาอย่างเงี้ย
แล้วเรือเนี่ยไม่ใช่ผุพังนะพี่โอ๊คเป็นโครงใหญ่ๆหรือเหมือนเรือลำจุนที่บนทุกตายปทุมหรืออยุธยา
อืม
นะครับแล้วผมไม่ได้เจอที่เดียวนะพี่โอ๊คเจอบนยอดเขาในถ้ำเขตเพชรบุรีก็มีฮะเจอ3
อืม
ลำด้วยนะเจอ3 ลำเลย
อืม
อยู่บนยอด โครงยังอยู่สมบูรณ์และในถ้ำก็มีอีกลำสองลำผมไม่ใช่มโนนะครับใครอยากที่
อืม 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 อืม
เอาจริงๆนะฮะอยากรู้จริงๆมาหาผมได้เลยครับ
อืมไม่ต้อง
ผมพาไปดูได้
อย่างนี้พระอาจารย์เดี๋ยววันหลังเราให้อาจารย์กงพาเราขึ้นไปดูกันดีกว่า
ครับเพราะว่าอย่างนี้มันอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่ามันเป็นชายทะเลมาก่อนเหมือนที่ปทุมอ่ะวัดเจดีย์หอยเห็นไหมเป็นสุสานหอยอ่ะเพราะฉะนั้น
นะครับ อืม อืมอืม
ปทุมมันเขตยังเป็นเขตชายทะเลเลย
ใช่ใช่เมื่อก่อนถ่ายทำทะเลทั้งหมด
เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนณปัจจุบันเนี่ยอีกหน่อยสมุทรปราการอาจจะจม
อืม
ใช่ไหมมันก็ถูกซัดกลืนไปแล้วก็ตอนคืน
อืม
มันเกิดการทับถมของหน้าดินอะไรเงี้ยเปลี่ยนแปลงสภาพน้ำ
ครับ ครับ เราต้องรีบย้ายก่อนใช่ไหมครับ
<laughs>
<laughs> แต่อย่างนี้ท่านผู้ชมทั้งหมดที่ผมเล่าเรื่องมันหมดอ่ะผมจะขมวดให้เห็น
ครับ
ว่าสิ่งที่อาจารย์กงไปมาเนี่ยแล้วเราพูดถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนั่นคือผู้สร้างองค์พระธาตุกระดาน
ครับ
นะครับที่อาจารย์กงไปขุดเจอ ผมเชื่อว่าองค์เนี้ยเป็นองค์ปู่ฤาษีตาไฟนะครับผู้สร้างในเรื่องของตำนานพระท่ากระดาน
ครับ ครับ ครับ
นะครับเล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยอาจารย์
อันนี้มันที่ผมได้มาเนี่ยมันจากต้นกำเนิดนะครับต้นกำเนิดก็คือหมายความว่าผมได้จากในฐานเจดีย์สมัยก่อนนั้นพวกมอญพม่าก็ทำเหมืองแร่นะครับเขาทำเหมืองแร่เขาก็ระเบิดเหมืองระเบิดแร่กันนะฮะ
ครับ อืม
ในซากอิฐซากเจดีย์ก็โค่นเพราะพวกนี้เขาไม่รู้เรื่องอะไรอยู่แล้วซากอิฐซากเจดีย์มันมีผุพังอยู่แล้วเขาก็ระเบิดเพื่อจะเอาแร่นะครับแล้วก็ที่ผมมาอยู่นั่นนะครับด้านล่าง
ครับ
ก็คือเป็นวัดท่ากระดาน ตรงข้ามกับผมก็เป็นถ้ำบรรทมที่ฤาษีตาไฟอยู่
ครับ
คราวนี้ผมไม่เจอในซากของอิฐเจดีย์ความอภินิหารหรืออะไรเนี่ยมันก็มีให้ผมเห็นนะครับคราวนี้ผมไม่ขุดผมเจอมาเนี่ยก่อนจะเจอพระท่ากระดานก็เจอองค์ท่านฤาษีก่อน
ครับ ครับ
เพื่อก็ทิ้งสัญลักษณ์ว่าเขาคนสร้าง เป็นผู้สร้างนะครับ
อืม อืม
ถามว่าแล้วเป็นเนื้ออะไรก็คือเนื้อตะกั่วของท่ากระดาน และ
เป็นเนื้อเดียวกัน
เนื้อเดียวกันครับเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็ผมกล้าท้าทั้งประเทศไทยนะครับมันไม่มีหรอกครับว่า องค์ท่านที่จะมีนะครับ
อืม
เพราะว่า อัตลักษณ์หรือกายภาพของพระของท่านปู่ฤาษีเนี่ย
ครับ
ใครสามารถจะทำลอกเลียนแบบยังไงก็ไม่เหมือนครับ
ก็คือเนื้อเนี่ยไม่เหมือนแน่นอนนะครับเพราะตรงนี้
ไม่เหมือนครับมีสนิมแดงมีอะไรหมดครับ
มีสนิมแดงมีทุกอย่างเหมือนพระท่ากระดานซึ่งอย่างนี้ท่านผู้ชมผมจะบอกว่าในเรื่องขององค์พระท่ากระดานเองหรือองค์ปู่ฤาษีเองเนี่ย
ครับครับ ครับ
ก็มีนะก็ต้องมีการทำบล็อกขึ้นมาใหม่
ครับ ประวัติเขามีฮะพี่ประวัติมีแต่ว่าตอนหลังที่โอ๊คผมเห็นในวงในเว็บมันก็นั่นกันออกมาแต่ไม่เหมือนแล้วครับทำไงก็ไม่เหมือน
ความเขาเรียกความธรรมชาติของเนื้อความสวยของเนื้อมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้มันมีผิวเขาจะ ผิวเขาสวยแบบธรรมชาติ
และสำคัญที่ถ้าเกิดเป็นของเลียนแบบ
ครับ
จะไม่มีปฏิกิริยาทางธรรมชาติแน่นอน
ไม่มีฮะไม่มีพี่มันต้องเปลี่ยนแปลงตลอดพี่โอ๊คแล้วก็ก่อนที่ผมจะเจอพระตะกดานจุดนี้นะฮะที่ผมเจอนี่คือของกุลั่นทม
ครับ ครับ
ที่อยู่ที่ไอ้ หรือไอ้เขากระทะใหญ่ท
อืมี่
ฤาษีตาไฟทำนับอยู่ข้างล่างนะครับที่ว่าชาวบ้านกับเจ้าเมืองก็มาอัญเชิญมาปลุกเสกเครื่องรางของขลังเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ
ครับ ครับ อืม
ก็มาเจอของปู่ฤาษีท่านก่อนแล้วก็มาเจอบาทพระตะกดานที่เป็นยอดเขาผมที่เจดีย์โค่นแล้วนะฮะ
อืม อืม อืม
ที่เจออันนี้แล้วผมได้มาจากกับมือผมเองผมไม่ได้เอามาจากไหนนะครับพี่โอ
ครับนี่คือสุดยอดที่ผมบอกแล้วว่า
ครับ
ถ้าใครสนใจเรื่องของพระทักกระดานนะครับก็สามารถติดต่ออาจารย์กงหรือไปหาอาจารย์กงได้ที่ทางด้านของสายใต้ SC Plaza
ครับ ครับ SC พาซ่าสายใต้ใหม่
สายใต้ใหม่นะครับชั้น2นะ
ครับ ชั้นสองผมอยู่ตั้งแต่8 โมงยันบ่าย 3 โมง
วันไหนบ้าง
วันจันทร์วันพุธวันศุกร์วันเสาร์ครับ
จันทร์พุธศุกร์เสาร์นะครับหรือโทรมาหาอาจารย์กงเนี่ยตามเบอร์ที่ผมขึ้นหน้าจอไว้แต่ที่สำคัญว่าที่อาจารย์กงเนี่ยไปดูแลทั้งหมดหรือเดินป่าทั้งหมดเจอองค์พระทักกระดานแล้วจงมือฤาษีตาไฟแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สิ่งสำคัญคือนี่
เงินมดด้วงพี่โอ
เงินพดด้วงเงินพดด้วง
เจอเยอะมากครับ
เงินพดด้วงในที่มีอยู่ตามธรรมชาติเลยอันนี้เจอ
เจอฮะบนเขามั่งบนถ้ำมั่งเราก็เก็บสะสมไว้ตรง พระนเรศวรทุ่งใหญ่จะเยอะครับ
อืม
อันนี้จะเยอะก็เหมือนในหนังของอเจ้าอะฮะเห็นไหมฮะอย่างเดียวกันที่ใครดูเล่นนางเอกให้ชาวบ้านไปซื้อมุ้งอะฮะให้ไปก้อนเดียวซื้อได้ทั้งหมู่บ้าน
อืม ครับ ใช่
ซื้อทั้งหมู่บ้าน
เพราะอย่างเงี้ยเราบอกว่าเส้นทางนี้เนี่ยนอกจากเป็นเส้นทางเดินทัพแล้วพระอาจารย์ ยังเป็นเส้นทางเศรษฐกิจในเมื่อก่อนนี้
ครับใช่
นะครับเป็นทางเชื่อมเดินค้าขายกันนั่นแหละ
ครับ
นะครับเป็นการค้าขายกันมีเรื่องของนำสินค้ามาแลกเปลี่ยนนำมีเงินมีอะไรเข้ามานะครับอาจจะมีเรื่องของการตกหล่นบ้านหรืออีกอันหนึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเขาชอบฝังสมบัติใช่ไหม
ครับ ครับครับ ครับ
ตามบ้านตามอะไรเงี้ยฝังเอาสมบัติเนี่ยฝังกับพื้นดิน
คืออย่างนี้อาจจะเป็นกองคาราวานแล้วมีใครมาปล้นอย่างเงี้ยก็เอา
เอาฝังไว้
ฝังซ่อนไว้เอา
ฝังอย่างดีเลย
อ๋อ
ซ่อนไว้
นะครับ
ไอ้พวกนี้ผมก็เจอบนยอดเขาเยอะนะพี่โอ๊คคือหมายความว่าเวลาเดินทัพมาที่ผมสังเกตนะพี่โอ๊คที่สังเกตมาคือว่ามุดคนตายเป็นโรคหาโรคมาลาเรีย
ครับ
ที่ทุ่งใหญ่นะที่ผมเจอเยอะมากคือตรงนั้น
อืม
คือมันฝนตกมาอะไรมันก็ทับถมก็โผล่ออกมามันก็จะมีกระดูกปนๆอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็พวกนี้เขาจะทิ้งเงินพดด้วงไว้
ครับ อืม
ให้ไปใช้สมัย ชาติหน้าอะไรแบบนี้ฮะเขาจะเป็นเขาก็มีพระเขาก็จะใส่ไว้
อืม อ๋อ
ใน
เป็น
ใน
ที่ป่า
สมบัติเป็นสมบัติ
ความเชื่อเขานะ
ครับในทุกอันฮะที่ผมไปเจอแบบนี้หมดฮะแต่ก็ใส่ไว้อันสองอันคือเงินพดด้วงนะที่คือจะเยอะที่สุดคือเขตทุ่งใหญ่เลยสวน
อืม ครับ ครับต้องบอกท่านผู้ชมงี้ว่าสิ่งต่างๆที่พวกเราได้เล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนะครับในว่าทางด้านของอาจารย์โก่งผู้เดินป่ามาเป็น30กว่า40 ปีแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านของพระอาจารย์ที่รู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์เป็นอย่างดีนะครับว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะอาจารย์โก่งนะ
ครับ ครับครับ ครับ
เดี๋ยวพาพระอาจารย์นิมนต์พระอาจารย์ไปด้วย
ครับ
เราไปถ่ายทำกัน
ครับ
นะครับพา ท่านผู้ชมเนี่ยไปชมในจุดลี้ลับเลย
อีกเยอะฮะพี่โอ๊คมีเยอะครับมีเยอะมากในถ้ำบางทีสมมติตึก40ชั้นเนี่ยสมัยโบราณในถ้ำเนี่ยเขาขาดไม่ได้คือน้ำขาดไม่ได้คือน้ำแล้วผมไปค้นพบมาผมตกใจมากพี่โอ๊คเขาจะทำเป็นขั้นบันไดเหมือนเวลาปลูกข้าวบนเขาใช่ไหมฮะเป็นโค้งเหมือนโถส้วมเนี่ยเป็นชั้นชั้นเนี่ย
จุดซ่อนเร้นอีกเยอะ อืม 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 ครับ อืมอืม
เป็นที่ทดน้ำ
ตึกประมาณ 3-4 ชั้นคือน้ำ ฝนตกมาเขาก็ดักไว้ในถ้ำนะฮะเวลาน้ำมันหยดมาก็เป็นชั้นบันไดบันไดแล้วทุกวันนี้ผมไปชะโงกดูพี่โอ๊คน้ำก็ยังใสอยู่กี่ร้อยปีก็ยังอยู่
อืม
เขาเรียกกาทดน้ำไง
แล้วมีจริงฮะ
กาสนับใช่
ผมไม่รู้หรอกครับเราก็ไปดูแล้วก็ตกใจโอ้โหเรานึกถึงว่าคนสมัยก่อน
ครับ
นักรบสมัยก่อนนี่มีความมานะความอดทนและสิ่งที่ผมพูดมาแต่ละอย่างเนี่ยฮะในถ้ำ
ภูมิปัญญา
นะครับเจอกระดูกเจอไอ้ที่ว่าขั้นบันได
ครับ
นะที่กักน้ำเจอเรือ
อืม ครับ
นะครับผมอยากเจอคนจริงๆนะฮะที่ทำ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่า มาทำเป็นประวัติศาสตร์นะฮะให้คนรับรู้เนี่ยผมยินดีนะครับจะพาไปดูและของจริงทั้งนั้นครับ
อืม ครับ เออก็อย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าในถ้ำนั้นเนี่ยในปลายท้ายถ้ำเนี่ย
ครับ
มีน้ำตก
ครับ
แล้วตรงน้ำตกเนี่ยมีรอยเท้าคน
มีครับพี่โอ๊คผมเข้าไปในที่ผมเล่าให้ฟังที่ กักน้ำเนี่ยผมจำอยู่เคสหนึ่งผมเข้าไปเนี่ย ผมตกใจเลยพี่โอ๊คพอเดินเข้าไปเนี่ยถ้ำมันไม่ใหญ่นะในหน้าถ้ำเนี่ยเหมือนก็สกัดไว้เป็นรูปหัวเสือ
ครับ อืม
อันนี้เป็นค่ายใหญ่มากพี่โอ๊ค
อืม
พอเข้าไปตูมปั๊บเดินวนเข้าไปพี่โอ๊ควันเดียว ยังไม่หมด
อืม
แล้วไปเจอน้ำตกในนั้นด้วยนะพี่โอ๊คที่ผมเจอแล้วก็ผมก็สงสัยว่าเอ้ยเดินเข้าไปประมาณ
อืมอืม
เกือบชั่วโมงนะฮะเข้าไปแล้วไปเจอรอยเท้าเด็กเล็กๆแล้วก็โตแล้วเท้าคนโบราณใหญ่เป็น2 เท่าของเรา
เป็นรอยใหม่รอยใหม่นะ
ใหม่เลยฮะเป็นเล่นที่น้ำตกอยู่เลยเหยียบขี้โคลนเลนๆ ผมก็ไปพวกนั้นก็บอกเฮ้ยเป็นพวกพรานป่ามาเที่ยว ผมมองดูผมตกใจพี่โอ๊คเหมือนเท้ายักษ์ใหญ่โบราณ
โอ
แล้วมีจริงฮะ
้ อ่า
แต่เขาบังตาเหมือนเมืองบางบท
อ่า
ความรู้คิดที่บอกว่ามีเมืองบางบทนะฮะบางตาอะไรพวกนั้นอ่ะ
อืม อืม
มันมีจริงฮะแต่ผมก็ไม่เห็นนะพี่
ในความเชื่อนะท่านผู้ชมในความเชื่อเลยแต่ว่าอาจารย์โกงเนี่ยการันตีเขาเห็นด้วยตาเขาเอง
ครับครับ ไปดูได้ฮะพี่โอ๊คไปดูได้
ก็อยากจะดูเอางี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวในครั้งต่อๆไปถ้าเรามีโอกาส
ครับ
เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับเหตุการณ์เหล่านี้จริงๆเลย
ครับจริงๆฮะมีจริงครับมีจริง
นะครับแต่สัปดาห์นี้เดี๋ยวเราลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสเราจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับกลับลาไปเท่านี้ครับกลับนมัสการครับอาจารย์
ครับ ครับ
ครับเจริญพร
สวัสดีครับ
นมัสการครับ
ครับเจริญพรครับ